ไม่ชอบใส่นะแมวอ่ะ มันอึดอัดมันไง หนาวแค่ไหนก็ไม่ต้องมาเสือกยุ่งกับกูกูเป็นสัตว์เลือดอุ่นบอกไปไอ้ควายโง่ มีแต่กะหรี่อะไรชอบใส่เสื้อให้ควายไม่ใส่ไม่ใส่เราจะไปใส่ อยู่ปะล่ะ ลูกชายนะ ฉันเลี้ยงไอ้ตัวนั้นอยู่ไอ้ตัวที่หูกลางๆอ่ะ อะไรวะ นี่นะฉันบอกว่าให้พูดอย่างนี้แล้วไม่ใช่บอกหรอกนะฉันจะทำให้ดูอย่างนี้ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าแกล้งแมวฉัน เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยมันชอบบีบสองตาเพราะว่ามันรำคาญ น่ารักจะรักเธอจะรักเธอ ฉันอัดไว้ฉันอัดไว้เดี๋ยวพวกมันตายกูอัดไว้ทีไรตายทุกทีเลยยีน่ารักปะล่ะตัวนี้หางขดนะ ที่ดูก็คือเอาหางขึ้นมานี่ฉันทานี้ฉันทาแกขี้เหลือน ปล่อยมัน